สวัสดีจ้าเกษตรตัวน้อยบ้านสวนสามพอ มื้อนี้จะได้พาพี่น้องเฮามาอัปเดต ผักที่ปลูกในถุง เดือนก่อนน่ะเนาะจ้ะเนาะที่เฮ็ดเป็นสวนหย่อม ก็จะได้ปลูกไว้สองผักค่ะมื้อนี้จะพามาอัปเดตแล้วก็จะบำรุงต้นเพิ่นนำเนาะจ้ะ จะขอบำรุงโดยกากกาแฟคือเก่าเด้อจ้ะ กากกาแฟ สำหรับผู้ที่มีก็แนะนำว่าใส่แล้วก็ป้องกัน ศัตรูพืชได้หลายเนาะค่ะ สำหรับผู้บ่มีก็ใส่ฝุ่นขี้งัวขี้หยังก็ได้เด้อจ้ะ ตัวนี้คือน้องสาวเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ ร้านกาแฟนะจ๊ะเลยได้กากกาแฟมาเนาะ มีกากกาแฟเราก็ใส่กากกาแฟ ค่ะ บำรุงต้นเพิ่นนำจ้ะ ได้เดือนหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับการที่ได้ปลูก ดินที่ปลูกตะกี้ ดินที่ปลูกก็เป็นดินเก่าเนาะจ้ะนำมา ปรับปรุงผสมใหม่ ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะค่ะเป็นที่ น่าพึงพอใจอยู่จ้ะ บ่ทันได้บำรุงเพิ่นจักเทื่อเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังบำรุงเพิ่นเทื่อแรกเนาะจ้ะ ก็เหลือหลอดจาก หอยทากกินน้ำแน่เนาะ ศัตรูพืชเพิ่นแรกๆเพิ่นจะมีแบบ หนอนเจาะใบตรงนี้เนาะจ้ะใบเพิ่นก็จะเหี่ยวแต่ว่าคันเพิ่นใหญ่ขึ้นแล้วก็บ่ค่อยมีจ้ะ แล้วก็หอยทากค่ะอยู่นี่หอยทากหลายแห้งค่ะ จะกินตอนเพิ่น ต้นน้อยๆเนาะจ้ะจะมาเลียไว้แล้วเพิ่นก็ตาย เป็นกะหล่ำเนาะจ้ะ เป็นกะหล่ำห่อ อาจจะบ่งามไวแห้งเด้อจ้ะเพราะว่า พื้นที่นี่ก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในร่มเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ในร่มแน่ เพิ่นบ่ค่อยถูกแดดปานใด ใส่กากกาแฟให้เพิ่นจ้ะ บ่ได้ บ่ได้พบปัญหาเรื่อง หนอนเรื่องแมลงเนาะจ้ะ อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าหนาวนำเนาะ ก็เลย ศัตรูพืชบ่ค่อยหลายจ้ะ หรือว่าเราปลูกผสมกับดอกไม้ก็บ่ฮู้เนาะ นี่จ้ะเป็นต้นที่ เป็นต้นที่หนอน หนอนมาเจาะใบเนาะจ้ะแม่ดวงกระเด็ดถิ่มกระเด็ดถิ่มเพิ่นก็ได้ให้ยอด งามอยู่จ้ะ ตัวใดบ่รอดก็ถอนถิ่มปลูกใหม่เนาะจ้ะ บ่ได้ซีเรียส ผักกะหล่ำเดือนหนึ่งเนาะจ้ะปลูกในร่มปลูกในถุงดำ ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ ถือถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่เนาะจ้ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนี่ค่ะ ฝั่งหนึ่งแม่ดวงได้ปลูกเป็นกะหล่ำดอกด้วยจ้ะ เพิ่นเหี่ยวขึ้นแห้งอยู่เด้ค่ะพี่น้อง จักเพิ่นจะเป็นดอกให้หรือบ่เนาะ กะจังลุ่นๆไปนำกันจ้ะ กะหล่ำดอกจ้ะ ส่วนฤาษีผสมก็ใหญ่แล้วค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะพี่น้อง แค่มาอัปเดตว่าผักเข้าใหญ่ประมาณใดเนาะจ้ะ สำหรับการจัดสวน ได้เดือนหนึ่งแล้วจ้ะ แล้วก็เอาดินเก่ามาผสมเนาะจ้ะก็ถือว่างามอยู่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบเด้อค่ะ มื้อนี้ขอเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า